ครับผมสวัสดีครับอ่า ผมนายชานุชวลิตครับ รหัส ห้าแปดหนึ่งหนึ่งสามศูนย์สามศูนย์หกสาม นะครับผม อ่าวันนี้ผมจะมารีวิวอ่าแอปพลิเคชันนะครับ ชื่อว่าแอปพลิเคชัน Tempo นะครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ว่า นักดนตรี หลายคนหรือหรือว่าจะเป็นทุกคนเลยจะใช้นะครับผม ก็คือแอป อันนี้นะครับ Tempo นะครับ หน้าตาจะอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้นะครับ อ่าพอกดเข้าเข้ามานะครับผม ก็มันจะมีปุ่มอะไรเลือกหลายๆปุ่มเลย เดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับว่าปุ่มมันจะมีอะไรบ้างนะครับ อันแรกเลยนะครับ ที่ต้องใช้ก็คือนี่นะครับ ปุ่ม play นะครับ แล้วก็อันนี้มันก็คือตัวนับจังหวะของมันนะครับ ตัวสีแดง แล้วก็ตรงนี้ อ่ะสองแถวแรกก็คือ time signature ของมันครับ ว่าเราจะใช้ time signature อันไหนนะครับผม แล้วก็ beat ของมันนะครับ ว่านี่มีจังหวะ มีจังหวะตกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครบเลยครับ และมีจังหวะ อ่า เขบ็ตหนึ่งชั้นนะครับ แล้วก็มี triplet triplet เป็นเนี่ยตัวแบ่งหรือไง เป็น อ่าเขบ็ตสองชั้นนะครับ ก็อ่าส่วนตัวนี้ ก็คือ ความเร็วอ่า tempo ของมันนะครับ ว่าเราจะ ปรับมันเท่าไหร่นะครับ เรามีจะมีจะมีบวกกับลบนะครับ ส่วนตรงกลางนะครับ เราสามารถ tap เหมือนเราแกะเพลงอย่างนี้ครับ เราก็สามารถ tap ให้ตรงกับเพลงนะครับ เหมือนเรา tap อ่ะ อ่ะเพลงนี้ก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันคงจะไม่ ไม่แบบตรงเป๊ะ เราก็ต้องเลื่อนนะครับว่ามันช้ากว่าหรือเร็วกว่า จนโอเคนะครับ เหมือนเพลงนี้ประมาณร้อยสองนะครับ เราก็กด play ปั๊บเนี่ย หน้าจอมันแสดงผลนะครับ ตาม time signature ของมันนะครับผม ที่ผมใช้อยู่คือ time signature สี่สี่ นะครับ beat เป็นจังหวะตกหมดเลยนะครับ ครับผม อ่ะ เราลองมา อ๋อมันมีอยู่อีกอย่างนะครับ พอหน้าจอแสดงผลนะนี้ครับ มันจะมีสามแบบนะครับให้เลือก มีเป็นตัวปัดหน้าจอแบบนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีแบบ อ่ะ ไฟกระพริบจังหวะแรก ส่วนมากก็จะใช้ อ่ะ สี่อันนะครับ เรามาดู time signature ของอันอื่นนะครับ จะเป็น สาม สี่ นะครับ ก็กลายเป็น สาม จังหวะ เราสามารถ accent ตัวไหนก็ได้ครับ นะ กดไปที่สัญลักษณ์มันนะครับ อ่า เป็น สี่ สี่ อ่า สอง สี่ว่าไปนะครับ โอเคครับ แอปพลิเคชันตัวนี้ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็หาหาโหลดได้นะครับ แอปฟรีใน iOS และก็ Android นะครับ ก็วันนี้ผมขอจบการรีวิวเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ